ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเพจผู้แปล ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนได้ที่เพจเลยนะครับ หนูคิดว่าหมอนั่นจะเบี้ยวหนูซะอีก ตอนแรกทำเอาหนูโกรธมากเลย ช่วงนี้หนูได้บล็อกพลังงานมาเยอะเลย มีเพียงพอให้พี่ใช้ได้ตั้งเดือนหนึ่งเลยนะ คุณปู่ หืม หนูคิดว่าเมื่อหนูจบการฝึกนี้ หนูจะไปที่แนวหน้านะคะ หืม อะไรนะ หนูอยากจะเป็นนักรบ ได้รับรางวัลจากการต่อสู้ ได้รับบล็อกพลังงาน ได้ทำประโยชน์ และได้รับการเลื่อนตำแหน่งด้วยตัวเอง เหล่าเฉิน ทำไมไม่ปล่อยให้สิวเมยไปที่สนามรบหรือทำอะไรสักอย่าง เพื่อการวิจัยบ้างล่ะ เธอจะได้รับบล็อกพลังงานเป็นการตอบแทนนะ อยู่เฉยๆแบบนี้เป็นนานๆ นายอาจจะมีปัญหาก็ได้ นี่พูดบ้าอะไรของนาย เธอคือหลานสาวของฉัน ตระกูลเฉินคนเดียวของฉันนะ ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้เธอไปสนามรบเด็ดขาด นับภาษาอะไรกับการไปเป็นหนูตะเภา ถ้านายพูดอะไรไร้สาระอีก ฉันจะฆ่านายซะ คุณปู่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูแข็งแกร่งมาก ทหารใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายปีคนนั้น ยังเอาชนะหนูไม่ได้เลย ให้หนูไปเถอะนะคะ คงต้องไปขอยืมจากเสี่ยวจางอีก2บล็อก แต่ครั้งก่อนก็ยังไม่ได้คืนเลย เขาจะยอมให้ยืมหรือเปล่านะ ใช่ค่ะคุณปู่ พี่มักจะตีกับเขาเป็นประจำเลยนะคะ เขาสู้พี่แทบไม่ได้เลย มีครั้งหนึ่งเขาทำให้พี่โกรธ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดจากพี่เลยล่ะ จะเอามาเทียบกันได้ยังไง เด็กคนนั้นเพิ่งจะสวมเกราะได้ไม่กี่เดือน ส่วนเธอสวมมันมาก็ตั้งหลายปีแล้ว แต่ระดับการประสานพลังงานของหนูอาจจะสูงกว่าเขาอีกนะคะ นักวิจัยก่อนหน้านี้ยังให้ข้อสรุปมาอีกด้วยว่า ความแข็งแกร่งที่หนูมีในตอนนี้ ไม่ได้มาจากหุ่นนี่ แต่เป็นเพราะหนูแข็งแกร่งอยู่แล้วก็เป็นไปได้ ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น แต่สถานการณ์ของเธอก็แตกต่างจากคนทั่วไปมากอยู่ดี คนส่วนใหญ่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ง่าย แต่ถ้าเธอมีความผิดปกติแล้วก็ ปากฉันนี่มัน ทำไมถึงได้มองว่าหลานของฉันเป็นหุ่นยนต์โดยไม่รู้ตัวกัน มันจะไม่ทำงานผิดพลาดหรอกค่ะ หนูจะระวัง หลานของปู สถานการณ์ของหลานมันพิเศษมาก สัมพันธมิตรไม่ได้เข้าใจตรรกะพื้นฐานของเทคโนโลยีของหลานเลย เมื่อมีการเสียหาย ระบบตัวกลางจะถูกทำลาย หากแย่ที่สุด มันก็จะหายไปเลย ปู่ขอคิดหน่อยนะ แล้วเธอจะไปเข้าทีมไหน เธอเลือกก่อนเถอะ และปู่จะช่วยเธอตัดสินใจเอง ใกล้จะหมดปี 1990 แล้วสินะ แถบบ้านเกิดของฉันเชื่อกันว่าปี 1990 คือวันสิ้นโลก พอมาคิดดูดีๆแล้ว ก็คงไม่ใช่ว่าพวกสคับเบอร์จงใจปล่อยข่าวลือพวกนี้หรอกเหรอ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่า ฉันเชื่อนะ ใช่สิ ชิงวีเหยาเย่เขียนจดหมายถึงฉันด้วยนะ เธอบอกว่าไงบ้าง ใครอะเหยาเย่คือใคร เธอพูดถึงชีวิตของเธอในวิทยาลัยที่เธอเรียนเรื่องสาขาสื่อสารมวลชนน่ะ แถมยังบอกด้วยว่ามีคนมาไล่จีบเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธไปแล้วล่ะ ถ้าเธอปฏิเสธไปก็ดีแล้ว นายก็เขียนกลับไปหาเธอบ้างสิ สงสัยจะเป็นเพื่อนสนิทของเหวินจี้ล่ะ เจ้าไก่นี่มันก็เป็นเสือผู้หญิงไม่เบานะเนี่ย ชิงวีแล้วนายได้จดหมายจากครอบครัวบ้างหรือเปล่า ลุงกับป้าเป็นยังไงบ้าง สบายดี เห็นว่ายังอยากจะเปิดร้านอาหารน่ะ นายเชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้มากกว่าฉัน นายคิดยังไง แถวไหน เหมือนว่าจะเป็นแถวโค้งในหมู่บ้านนะ แต่ตอนนี้เหมือนอยากจะออกไปขายข้างนอกแล้ว แล้วทำไมไม่ไปในอำเภอเลยล่ะ ยังต้องดูแลที่ดินด้วยนะสิ ไปไกลมากคงไม่ได้ ได้ยินมาว่าชิงอวีตอนนี้มีบล็อกพลังงานมากกว่าระดับหัวหน้าหน่วยทั่วไปซะอีก เขานับว่าเป็นเศรษฐีในสัมพันธมิตรเลยล่ะ แถมหมอนั่นยังคิดจะเปิดร้านอาหารอีก เคยเห็นคนรวยแบบนี้บ้างหรือเปล่า นายก็น่าจะรู้นิสัยของหมอนี่ดี เฮ้ พวกนายน่ะ มานี่ ไม่ไป ถ้ามีอะไรจะพูดก็พูดมาเลย ฉันกลัวว่าเจ้าหุ่นยนต์นั่นจะปล้นฉัน ตอนนี้ฉันยังสู้มันไม่ได้เลย ยายนั่นคิดว่าบล็อกพลังงานเป็นยิ่งกว่าชีวิตของเธอซะอีก มีคนที่สามารถปล้นชิงอวี่ได้ด้วยเหรอเนี่ย น่าสนใจ มาแล้วมาแล้ว เจ้าไก่นี่นายจะทำอะไร มาดูกันว่าเธอจะปล้นอะไรจากพวกเราได้บ้าง อย่าเข้าไปใกล้ ไม่งั้นได้โดนลูกหลงแน่นอน สมเหตุสมผล มีอะไรงั้นเหรอ นายหลีกไปก่อน ทำไม ฉันไม่หลีก ฉันไปได้ไหม เมื่อกี้เธอสบตากับเจ้าหุ่นยนต์นั่นเหรอ หรือว่าจะสื่อใจถึงกันได้ เทคโนโลยีของสัมพันธมิตรจะล้ำหน้าไปขนาดนั้นแล้วเหรอ ช่างเถอะ ยังไงพวกนายมันก็ตัวติดกันตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็ นี่คือพี่สาวของฉัน เฉินอี้ซิ่ว เมื่อก่อนตอนที่พ่อของฉันอายุ 14-15 ปี เขาเลี้ยงวัวในหมู่บ้าน ตอนนั้นฉันได้ยินเขาบูชาวัวด้วยนะ อาจจะหมายความว่าแบบนี้ก็ได้นะ หมายความว่าแบบนั้นแหละ เฉินอี้ซิ่ว เฉินอี้ซิ่ว ดูสีสนิมขึ้นไปหมดแล้วนะ อย่าแตะมั่วซั่ว ถ้าอยากจะสู้ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้านายจับไปไม่ถูกที่แล้วก็ระวังเธอจะเอานายตายนะ ชื่อของมันไม่เห็นจะเข้าท่าเลย ชื่อเฉินอี้ซิ่วแสดงว่าถ้ามันเสียก็ซ่อมได้ง่ายเหรอ ชื่อเล่นเอาเป็นเจ้าสนิมน้อยดีไหม หรือว่าจะเป็นสาวน้อยหุ่นเหล็กก็ฟังดูเข้าท่านะ ช่วยด้วย เฮ้ พรุ่งนี้ฉันก็จะไปแล้ว เลยมาบอกพวกนายเอาไว้ก่อน ดังนั้นแล้ว ช่วยจริงจังหน่อยเถอะ ช่วยตั้งใจฟังที่ฉันจะพูดได้ไหม ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ เป็นเสียงผู้หญิงจริงๆด้วย ในตอนที่เธออายุได้ 12 ปี 5 นาทีต่อมา พรุ่งนี้ฉันจะกลับบ้านแล้ว และพี่สาวของฉันก็ทำได้แค่แกล้งเป็นหุ่นยนต์ ไม่มีใครคุยกับเธอได้ ฉันเลยอยากจะถามทุกคนว่าช่วยเป็นคนที่คอยคุยกับพี่ของฉันในอนาคตให้ได้ไหม นี่มันเศร้าเกินไปแล้ว เข้าใจแล้ว แล้วก็นายยังอยากฝึกซ้อมกับเธออยู่ไม่ใช่เหรอ ดังนั้นถ้าจะซ้อมอย่าลืมให้บล็อกพลังงานกับเธอด้วย แต่อีกไม่นานเขาก็จะออกจากแคมป์ไปที่แนวหน้าแล้วนะ ฉันก็จะไปด้วย ฉันจะไปอยู่ทีมเดียวกับนาย เธอไม่สามารถออกจากหุ่นยนต์ได้ตลอดชีวิตเลยงั้นเหรอ ถ้าเทคโนโลยีในปัจจุบันถึงจุดๆนั้นแล้วก็อาจจะได้ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอก ฉันอยากจะขอนายอย่างหนึ่ง กระจก ถ้าวันหนึ่งฉันตายในสนามรบ ไม่สิ หากกำลังจะตาย ช่วยเปิดหน้ากาก แล้วใช้กระจกส่องหน้าฉันให้เห็นตัวเองที ได้ไหม ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าตอนนี้ฉันหน้าตาเป็นยังไง พี่ ฉันสัญญา นี่คือเบอร์บ้านของฉัน หากนายตัดสินใจเข้าทีมไหน ช่วยโทรบอกฉันด้วยนะ เรากลับก่อนนะ จริงสิ ในอนาคต ถ้าพวกนายอยากจะเรียกฉันว่าน้องสนิม หรือน้องสาวหุ่นเหล็กก็ได้นะ ฉันคิดว่ามันน่าสนุกดี แต่ฉันไม่อนุญาตให้เรียกฉันว่าตรงเหมยนะ ฉันไม่ได้อ้วน ฉันรู้ตัวเองดี ไปก่อนนะ เฮ้ย นี่ฉันฟังเรื่องอะไรมาเนี่ย มันน่าเศร้าเกินไปแล้วนะ เธอน่าสงสารเกินไป วันรุ่งขึ้น นี่มัน เขาสั่งให้นายพาคนติดตามผู้ต้องสงสัยที่จะเป็นสครับเบอร์ไประหว่างทำการกวาดล้างอย่างนั้นเหรอ เพื่อค้นหาฐานที่มั่นของพวกมัน วันนี้ก่อนจะออกเดินทาง10 นาที มีคนของอาจารย์ฉีแอบโทรมาหาผม และมอบหมายเรื่องนี้ให้ผมครับ คำถามคือทำไมต้องเป็นนาย นายเป็นทหารใหม่นะ ไม่เหมาะกับงานนี้เลยสักนิด ฉีตงซานมันต้องการอะไร มันต้องการที่จะทำอะไรกันแน่ แถมยังมีตาประทับอย่างเป็นทางการอีก ลู่อู่เจิงก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน พวกเขาบอกว่านอกเหนือจากการแทรกซึมของอดีตรองผู้อำนวยการของศูนย์ข้อมูลมานานกว่า 10 ปี สถานการณ์ในกองทัพตอนนี้จึงค่อนข้างซับซ้อนมากนะครับ เนื่องจากผมเป็นทหารใหม่ และเพิ่งที่จะจบการฝึกพอดี จึงเหมาะกับการติดตามไปนะครับ พวกเขายังบอกอีกว่าช่วยสร้างเรื่องปิดบังให้ด้วย คนอื่นจะได้ไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ใน zipline นะครับ หา ตู้อีกแล้วเหรอ งั้นก็ไปเถอะ แค่ติดตามไปใช่ไหม นั่นคือคำสั่งที่เขาบอกครับ แล้วนายจะพาใครไป ผมไปคุยกับเหอถังถังและหลิวซื่อมาแล้ว หลิวซื่อ เจ้าคนที่ไม่อยากจะออกไปรบนั่นน่ะเหรอ เขาคิดว่าอยู่กับผมและปลอดภัยกว่าอยู่กับคุณคนเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่พวกเรา3 คน พวกเขาบอกว่าจะมีรถมารับเราด้วย ก็ดี แล้วก็จำไว้ด้วยล่ะ เช็คอุปกรณ์และเครื่องสื่อสารให้ดี อย่าทำตัวกล้าหาญจนเกินไปนัก ความปลอดภัยของตัวเองต้องมาก่อน ภารกิจจะสำเร็จหรือล้มเหลวไม่สำคัญเท่าไหร่ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็หนีเลย เข้าใจไหม คุณไม่ได้สอนให้ผมเป็นคนตรงๆหรอกเหรอ นี่ไม่ใช่สไตล์คุณเลย ไร้สาระ แกคิดว่าแกมีประสบการณ์เท่าท่านปู่คนนี้หรือยังไงล่ะ เข้าใจแล้วครับ รถคันนั้นใช่ไหมที่จะมารับเรา น่าจะใช่ ฮัลโหล ช่วยลดกระจกลงแล้วยืนยันตัวตนด้วย ยืนยันแม่เองสิ เป็นท่านปู่เอง ชิงวี่ เจ้าไก่กระโลก ทำไมเป็นนายล่ะ ฉันจะไปรู้ได้ไง ฉีซานตงสั่งให้คนโทรมาบอกฉัน แล้วถามว่าฉันขับรถได้ไหม ฉันก็เลยบอกว่าพอได้ พวกเขาก็เลยให้ฉันมา อาจจะเป็นเพราะพวกเขารู้สึกว่าฉันน่าเชื่อถือที่สุดสำหรับนายละมั้ง น่าเชื่อถือที่สุดยายเองสิ ไอ้ลูกเต๋า ทำไมจะไม่ขึ้นรถมาหรือไง โอเค ทำไมนายพาเธอมาด้วยล่ะ นายคิดว่าฉันโง่หรือไง จะให้ลูกเต๋าอย่างฉันวิ่งแจ้นไปทั่วโดยไม่มีผู้คุ้มกันงั้นเหรอ แต่เธอไม่ได้อยู่ในการควบคุมของฉันหรอกนะ แถมเธอยังดุมากด้วย แต่ปัญหาคือ นายไม่ได้พาตัวผู้ดูแลตัวน้อยมาด้วยงั้นเหรอ แล้วตอนนี้ใครจะเป็นคนควบคุมเธอล่ะ หรือว่านาย นี่ไม่จำเป็นหรอก เธอมีโหมดอัตโนมัติอยู่ในตัวแล้วนะ โหมดอัตโนมัติ แล้วถ้าเกิดต่อสู้ขึ้นมาล่ะ มันจะแยกแยะมิตรกับศัตรูได้เหรอ มันคงไม่โจมตีมั่วซั่วตามอำเภอใจใช่ไหม ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ คือว่าแบบนี้ ตอนนี้คำสั่งของเธอคือ การเอาฉันเป็นเป้าหมายในการคุ้มครอง ดังนั้นหากมีการต่อสู้ขึ้น สิ่งที่พวกนายต้องทำก็คือ เรียกฉันว่าพ่อ แล้วเธอจะไปปกป้องพวกนายเอง คุณเฉินคนกำลังกั้นหัวเราะอยู่ น่าจะอึดอัดจนทนไม่ไหวแล้วล่ะนั่น อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของหมอนี่เลย จริงๆแล้ว S19 เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดของสัมพันธมิตรแล้ว ซึ่งมันฉลาดและควบคุมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งเธอยังสามารถคุยและหัวเราะได้ด้วย โอเวอร์เกินไปแล้ว นายคิดว่าพวกฉันโง่หรือไง ฮะ